สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับกบมะพร้าวใหญ่แล้วครับ
ไหลตามทางออกแยกกัน
อืมใช่ครับเดี๋ยวปากครึ่งจมูกครึ่งครับ สูงครับต้นนี้ ต้นนี้อยู่มาร้อยพวาครับ โอ้โหดูดิครับเนี่ยอยู่ร้อยพวามะพร้าวครับมะพร้าวร้อยปีครับ ท่านผู้ชม อืม อันนี้อยู่ร้อยพวาครับดูดิครับโอ้โห โอ้โห อยู่กันเป็นร้อยปีมาเลยครับ อาจารย์เราก็ไม่เคยหวั่นครับ ขึ้นไปตากแดดอ่อนๆครับ อืมดูดิครับท่านผู้ชมโอ้โห สูงแค่ไหนร้อยกว่าปีเองครับ เดี๋ยวก็มารับชมกันว่าจะได้สักกี่ลูกครับ
เจ้าของปลูกตายไปแล้ว
อืม คนปลูกไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อ๋อรากมะพร้าวกินไปแล้ว เอาล่องไปแล้วครับ อาจารย์ระวังไอ้นี่นะเสาไอ้เสาเจ้าที่นะเห็นเสาเจ้าที่ปะ เสาเจ้าที่ฝ่ามืออะ
ลูกไม่ได้เลยมัน
เออ เราต้องบอกก่อนเราจะได้ไม่เป็นไรไงโธ่
นี่ไอ้พัน พันยักษ์ไม่ใช่ทับทิมจันทร์
เอาละครับโอ้โห
ปุ๋ยไม่ค่อยใส่ ไม่หวานไม่ค่อย
แจมแจมแจม
เดี๋ยวก่อนลูกก็ตี ไม่หวานเลยบางทีเอากรอบๆทับทิมจันทร์บางทีมันจะแข็งๆ
ฮะ
อืมมันจะแน่น
มา เดี๋ยวดูลงนี้
ไอ้นี่ธรรมดาลูกใหญ่ประมาณ
เดี๋ยวใจเย็นนะ
ดีๆสี่
เดี๋ยวเดินไปดูก่อน
ประมาณสี่ลูกห้าลูกโล
เดี๋ยวเดินไปดูให้
ปุ๋ยไม่ใส่นะปุ๋ยใส่
ใจเย็นใจเย็น อาจารย์ลงมาเลย อาจารย์ หลบก่อนหลบเราลงหลบก่อนครับท่านผู้ชม
ตายแล้ววันนี้หมดก็ไม่มีไปให้กินอ่ะ ตายที่วันนี้แหละ แล้วก็เป็น ห่อทุกอย่าง
แจม ลงมาแล้วครับท่านผู้ชม ครับ
รู้จักที่มีไม่เยอะ เขาห่อ เมื่อวานห่อวันสองวันเนี่ยรู้หนักเลย ใช่ ขนาดนี้ยังพอห่อรู้หนักน้อยด้วย
อาจารย์เราก็ลงมาแล้วครับลงมาเรื่อยๆ เออมะพร้าวร้อยปีครับโอ้โหสูงจริงๆน้องอุ่นเนี่ย
ข้างล่างข้างล่าง ครับ
อาจารย์ลงมาแล้วครับ เราก็ได้กันพออยู่พอกินครับอืมนี่ครับรอยครับ ลูกก็สวยๆครับเขียวๆ อืมครับสวัสดีครับท่านผู้ชม